สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องครัวพื้นบ้านสไตล์นายรงค์ของผมอยู่นะครับ ครับคลิปนี้ผมจะนำเสนอเมนูการคั่วยอดฟักทองอ่อนนะครับใส่ไข่นะครับ ครับส่วนประกอบก็จะมีดังนี้นะครับอันนี้จะเป็นยอดฟักทองอ่อนที่ ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบถัดไปก็คือ ไข่กันนะครับผมใส่ไข่เป็ดสองฟองนะครับ แล้วก็จะมี พริกสดนะครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสนะครับ กะปิครับ ผงปรุงรสครับ ซอสหอยนางรมครับ กระเทียมนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้เป็นหอมแดงซอยเรียบร้อยนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะครับน้ำปลานี้จะเอาใส่ทีหลังนะครับว่า ได้รสชาติประมาณไหนนะครับถ้ามีรสชาติเค็มแล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชครับ ครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยครับ ยอดฟักทองนะครับผมจะเอามา ดึงอย่างนี้ออกกันครับ นี่ครับ ดึงเส้น ครับ แล้วก็ตัดครับ ตรงนี้เอาออกครับ นี่ครับ ได้แค่นี้นะครับ ครับยอดฟักทองก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องเอามาหั่นเป็นท่อนๆเล็กๆนะครับ ต้องมาล้างก่อนครับ การหั่นผมจะหั่นแบบ แบบ สั้นๆนะครับ ครับทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ ออยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เมื่อกี้ผมลืมนะครับ ผมเพิ่ม เนื้อหมูเข้ามาอีก นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปรุงนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะเอา ตำพริกก่อนครับ จะพริกสดเข้าตำครับ กระเทียมครับ เสร็จแล้วก็จะใส่ กะปิครับ โอเคครับ โอเค นี่ก็จะเปิดแก๊สแล้วครับ จะใส่น้ำมันครับ ผมจะเอาหอมแดงเจียวก่อนครับ เจียวพอหอมนะครับไม่ได้เจียวให้จน มันเหลืองนะครับเจียวพอให้มีกลิ่นหอมครับ เสร็จแล้วผมจะใส่หมูครับ ผัดหมูให้สุก นิดหน่อยนะครับ พอสุกนิดหน่อยก็เอาพริก พริกที่ตำใส่ครับ เสร็จแล้วเอาผัก ใส่ครับ เอาน้ำล้างครกใส่นิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้ก้นหม้อแห้งครับ ทีนี้จะใส่ไข่ครับ ไข่เป็ดนี่จะ แกะยากหน่อยนะครับ ไม่เหมือนไข่ไก่ ตีไข่ให้คลุกกับ ยอดฟักทองเลยครับ เราจะใส่ ซอสปรุงรสครับ ซีอิ๊วขาวครับ เป็น ซอสหอยนางรมครับ ส่วนมากผัดนี่ก็จะไม่ขาดนะครับ พวกซอสต่างๆพวกนี้ครับ คั่วให้น้ำมันแห้งครับ แห้งนิดหน่อยนะครับ ใส่ผงปรุงรสครับ เปิดไฟแซงครับ เดี๋ยวจะชิมดูก่อนครับ อร่อยแล้วครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ เดี๋ยวคั่วให้น้ำมันแห้ง โอเคแล้วครับ ปิดแก๊สแล้วครับ ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับผัด คั่วยอดฟักทองนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ยอดฟักทองคั่วใส่ไข่ใส่หมูนะครับ รสชาติอร่อยครับ เป็นเมนูที่ พื้นๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ก็ทำกินกัน ในระดับชาวบ้านแต่รสชาตินี่ระดับภัตตาคารนะครับท่านผู้ชม ครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ครับถ้าท่านชอบเมนูอาหารพื้นบ้านต่างๆนะครับของทางภาคเหนือครับผมก็จะนำเสนอเมนูอาหารพื้นบ้านมาให้ท่านได้ รับชมและก็ได้ลองทำตามดูนะครับ รับรองว่ารสชาติแต่ละ เมนูที่ผมนำเสนอ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ รสชาติอร่อยครับถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ ครับเดี๋ยวผมจะแบ่ง ผัด แยกไว้หน่อยครับ มาครับท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับ ครัวผักน้ำแก้ว ล้ำๆครับ ครับ อืม อร่อยมากครับท่านผู้ชมครับยังไงก็ลองไปทำตามดูนะครับ คั่วผักน้ำแก้วนะครับหรือยอดฟักทองนะครับ ใส่ไข่ใส่หมูนะครับรับรองว่าอร่อยนะครับ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ แสดงความคิดเห็นเข้ามาในในช่องในคลิปด้วยนะครับ แต่เข้ามาจะชื่นจะชมหรือว่าจะติอะไรก็ได้ครับผมไม่ว่ากันนะครับผมชอบอ่าน คอมเมนต์ต่างๆของท่านผู้ชมที่คอมเมนต์เข้ามานะครับทำให้มีกำลังใจและก็ทำให้รู้ว่า ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรครับในการดูคลิปของผมนะครับ ครับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ผมก็จะนำเสนอเมนูต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ